นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นณโอกาสนี้เป็นต้นไป เป็นการสดับรับฟังพระธรรมคำสั่งสอนในทางพุทธศาสนา พร้อมกันนี้ก็ให้พากันนั่งสมาธิภาวนาฟังธรรมด้วย การนั่งสมาธิฟังธรรมนี้ให้พากันนั่งขัดสมาธิ การนั่งขัดสมาธินั้นให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อน แล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย เอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้ายตั้งกายให้เที่ยงตรงแล้วก็หลับตา เวลานี้ตาไม่ใช่แล้ว การฟังธรรมใช่หู ตานี้มีไว้สำหรับเดินทาง เมื่อเรานั่งสมาธิภาวนา ไม่ได้เดินทางเราก็หลับตาเสียไม่ต้องดูอะไร ตานี่มันอยู่สูงถ้าหากว่าเราลืนตาจิตใจมันชอบดูรูป คนรูปสัตว์รูปอะไรต่อมีอะไรมากมาย ถ้าเราหลับเสียก็เป็นอันว่า <coughs> อินทรีย์ทางตานี่แล้วเราปิดได้ ฉะนั้นเมื่อปิดแล้วไม่ดูแล้ว มีหน้าที่อย่างเดียวก็คือว่าน้อมนึกลำลึกเอาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ เข้ามาไว้ในใจไม่ให้ใจเราออกไปเพ่นผ่านภายนอก นึกเอาพุทธคุณคุณพระพุทธเจ้า เพราะว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั้นก็ย่นย่อเข้ามาในพระพุทธนั่นเอง จึงให้นึกน้อมไว้พุทโธ พุทโธพุทธะ คือองค์พระพุทธเจ้า องค์พระพุทธเจ้านั้นสมัยเมื่อท่านยังมีชีวิตชีวาอยู่ ก็เป็นรูปร่างมนุษย์ ไม่ใช่เทวดาอินทร์พรหมที่ไหน รูปร่างมนุษย์นั่นแหละ พระองค์เอามานั่งภาวนา เอามาสอน คน เมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้แล้วก็มาสอนมนุษย์สอนเทวดาพญาอินทร์พญาพรหม บรรดาที่มีกายทิพย์พระองค์รู้เห็นหมด ไม่มีอะไรจะมาปิดบังญาณ ปัญญาของพระองค์ได้ พระองค์ก็เทศนาสั่งสอนให้อบรมจิตใจด้วยการบริกรรมภาวนาบ้าง ด้วยการนึกถึงความทุกข์ความเดือดร้อนในโลกนี้บ้าง นึกถึงความแก่ความชรา ความเจ็บไข้ได้ป่วยเมื่อมันมาถึงแล้ว มันมีความทุกข์ไม่ใช่เล่น ไม่ใช่เหมือนเราพูดกันความเจ็บไข้ได้ป่วยเมื่อมันเกิดขึ้นมันเจ็บปวดทุกขเวทนา บางคนจนร้องห่มร้องไห้เพราะมันเจ็บมากเหลือที่จะทน มีทางเดียวคือว่าเราต้องฝึกฝนอบรมจิตใจของเราในทางสมาธิภาวนานี่แหละดีที่สุด โดยเฉพาะคือในเวลานี้เราก็ฝึกเดี๋ยวนี้แหละฟังธรรมแล้วก็ทำใจของเราให้สงบระงับ ด้วยการนึกน้อมเอาพุทธคุณมาเป็นอารมณ์คือคุณพระพุทธเจ้า แม้เราจะนึกว่าพุทโธพุทโธอยู่ก็ตาม ก็ให้ถือว่าธัมโมก็อยู่ที่นั้นสังโฆก็อยู่ด้วยกัน เพราะว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั้นถ้าแยกก็ว่าเป็นบุคคลบุคคลไป ถ้ารวมเข้ามาก็มันก็เป็นอันเดียวคือว่าพระพุทธเจ้าก็จิตใจของท่านภาวนาละกิเลส ได้เด็ดขาดไม่ลุ่มหลงมัวเมาในกิเลสอีก พระธรรมวินัยที่พระองค์ทรงตรัสก็เป็นเครื่อง มาชำระ กิเลสราคะโทสะโมหะของคนเราและเทวดาอินทร์พรหม ให้จิตใจบริสุทธิ์ขาวสะอาด พระอริยสงฆ์สาวกก็คือผู้ทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าสอนให้ภาวนาให้ปล่อยวางละความโกรธความโลภความหลงสาวกในครั้งพุทธกาลท่านก็ตั้งใจภาวนา เลิกละกิเลสไปทีละน้อยละน้อย ผลที่สุดกิเลสที่มีเต็มกายเต็มใจก็หมดไปสิ้นไป ยังเหลือแต่จิตใจที่บริสุทธิ์ผ่องใส ชื่อว่าพระอริยสงสาวกพระโสดา พระโสดาบันพระสกิทาคาพระอนาคาพระอรหันตา ก็มีโยในใจของพระสาวกนั่นเอง เมื่อเราทุกคนได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพุทธศาสนาตัวเราเองก็ยังมีชีวิตชีวาอยู่ ยังมีชีวิตลมหายใจอยู่ก็ให้พากันรีบเร่งตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนา ถ้าเราตั้งใจภาวนาจริงๆโดยความไม่ประมาท ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก จิตใจของเรานึกพุทโธก็ให้ถึงคุณพุทธพุทโธจริงๆจนจิตใจสงบระงับเย็นสบาย จนจิตใจผู้รู้โยภายในมีสติเต็มที่มีสมาธิตั้งมั่นมีปัญญาความเฉลียวฉลาดในจิตใจนั้น จนถึงขั้นถึงความเป็นผู้มีญาณอันวิเศษละกิเลสราคะให้สิ้นไปโทสะให้สิ้นไปโมหะให้สิ้นไป เมื่อกิเลสไม่มีในตัวในใจของพระสาวกเจ้าทั้งหลายแล้วก็นั่นแหละชื่อว่าเป็นผู้ภาวนา ภาวนาคือเป็นการละการถอนการตัดกิเลสต่างๆออกไป แต่ว่ากิเลสนี้ ท่านให้ชื่อว่า มารกิเลส กิเลสมารก็หมายถึงว่าจิตใจที่เรายังเลิกละปลดปล่อยกิเลสราคะตัณหาไม่ได้ กิเลสคือ ราคะตัณหานั่นแหละมันเป็นตัวมารมันคอยหลอกลวงอยู่ในใจนั้นถ้าผู้ใดใจไม่มั่นคง ก็หลงไหลไปตามการหลอกลวงของมารกิเลส แต่พระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าทั้งหลาย ท่านรู้ว่าหน้าตาของกิเลสราคะโทสะโมหะนั้น ถ้าใครทำตามไปมันเกิดเป็นความทุกข์ความเดือดร้อน ท่านก็ไม่ทำตามท่านละได้ขาดปล่อยวางได้กิเลสเหล่านี้มันก็ตกออกจากจิตใจของท่านไป แต่คนเรา <coughs> สมัยนี้ไม่ยอมละไม่ยอมเลิกไม่ยอมปล่อยวางมันก็ติดอยู่ในตัวติดอยู่ในกายในวาจาในจิตในใจ คือใจเราไปติดกิเลสไม่ใช่กิเลสมาติดอยู่ในใจของเรา จิตใจของเราไม่ภาวนาละกิเลสมันภาวนาเอากิเลส กิเลสมันก็มาอยู่ในกาย ในวาจาในจิตในใจของเราเต็มหมด ไม่รู้ว่าอะไรอะไรมันกระทบตากระเทือนหูเข้ามากิเลสที่มันมีเต็มอยู่เนี่ยมันก็เกิดเป็นไฟขึ้นมา คำว่าไฟนรก ไม่ใช่ไฟธรรมดาที่เราหุงต้ม ไฟนรกนั้นก็คือว่า ราคะกินาไฟคือราคะโทสะกินาไฟคือโทสะความโกรธโมหะกินาไฟคือความหลง เมื่อมีไฟสามกองนี้อยู่ในใจมันก็ร้อนเป็นไฟนั่งที่ไหนนอนที่ไหนก็ร้อนระอุด้วยไฟเพราะไฟนั้น มันเป็นของเร่าร้อนผูกมัดลัดลึงจิตใจคนเราให้หลงให้ติดข้องอยู่ เวลาภาวนาท่านจึงให้จาโคเสียสละมันออกไปมันจะไปยินดีพอใจอย่างไรเราไม่เกี่ยว เราภาวนาละมันออกไปเรียกว่าจาคะจาโคเสียสละมันออกไป ปฏินิสโคพระพุทธเจ้าสอนว่าให้ปล่อยมันออกไปให้มันหลุดไปสิ้นไป หมดติเอาให้หลุดให้พ้นให้สงบระงับ แม้ยังไม่หลุดพ้นก็ให้ภาวนาทุกคืน ให้ใจสงบระงับตั้งมั่นทุกๆคืนไปจนมีกำลังความสามารถอาถรรพ์ ก็จะตัดละได้ด้วยตนเอง ธรรมดากิเลสมันเป็นมารเป็นภัยอันตราย คำว่ามารก็คือว่าเป็นผู้ฆ่าเป็นผู้ทำลายใครไปหลงกลมารยาของมารแล้ว ก็เสียทุกครั้งไปดังนั้นเราทุกคนจงอย่าได้ปล่อยจิตใจให้คิดนึกไปภายนอก จงนึกเตือนใจของตนอยู่ทุกเวลาว่าพุทโธพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราธัมโมพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา คือให้ใจมาสงบตั้งมั่นอยู่ภายในไม่ให้ไปตามอาการภายนอก ถ้าคิดไปปรุงไปแต่งไปภายนอกแล้วไม่มีที่สิ้นสุดเพราะว่าจิตมันยังไม่เลิกไม่ละตามกิเลสอยู่ตลอดเวลา เมื่อมาถึงเวลานั่งสมาธิภาวนากายสงบจิตเราก็ให้สงบวาจาสงบแล้วจิตก็ให้สงบ เรานึกบริกรรมภาวนาหลายอย่างหลายประการแล้วให้จิตเราสงบเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวอยู่ภายใน และให้จิตใจนี้ติดต่ออยู่ภายในไม่ให้หลงไหลไปในที่ต่างๆทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกพุทโธให้ได้ทุกลมหายใจ หรือนึกว่าเราเกิดมาแล้วความตายมันใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาไม่รู้ว่าวันไหนจะตาย ไม่มีใครรู้ ต่อเมื่อมันตายแล้วจึงรู้ว่าเพื่อนมนุษย์คนนั้นได้ยินชื่อยินเสียงได้เห็นหน้าเห็นตาก็ตายไปเสียแล้ว นั่นล่ะคือความตายใครจะห้ามไม่ได้ ไม่ว่าตัวเราจะห้ามก็ไม่ฟังคนอื่นจะห้ามก็ไม่ฟัง ใครจะมีกลโอบายใด จะไม่ให้พญามัจจุราชคือความตายมาถึงตัวนั้น เป็นไปไม่ได้เราจึงจำเป็นต้องภาวนาละความยึดหน้าถือตาความยึดตัวถือตนความยึดเราของเราออกไปให้หมดสิ้น ให้ใจของเราว่างหรือว่าแจ้งสว่างอยู่ภายใน ไม่ต้องเอาอะไรมาเพิ่มอีกเรียกว่าเลิกละออกไป จนมันถึงขั้นหลุดออกพ้นออก สิ่งใดที่เราเลิกได้ละได้ปล่อยได้วางได้แล้วท่านว่า อนาลโย คืออย่าไปเสียดายกิเลส กิเลสความโกรธก็ดีกิเลสความโลภความหลงอันใดอันหนึ่ง ขึ้นชื่อว่ากิเลสแล้วมันเป็นเครื่องร้อนเครื่องไหม้ทั้งนั้นแหละ ถ้าจิตใจภายในของเราละมันถอนมันปล่อยมันวางมันไม่ยึดหน้าถือตาไม่ยึดตัวถือตนไม่ยึดเรายึดของของเรา จิตก็โล่งโปร่งเย็นสบายภาวนาได้ตลอดเวลาไม่ว่าวันไหนคืนไหนก็ให้ ได้นั่งสมาธิภาวนาทุกๆคืน คืออย่าได้พลั้งเผลอ อย่าไปคิดว่าโน่นเวลาเราแก่เสียก่อนจึงภาวนา หรือเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเสียก่อนจึงภาวนาหรือว่าใกล้ๆจะแตกจะตาย กินไม่ได้นอนไม่หลับแล้วจึงภาวนา ถ้าคิดอย่างนั้นก็เป็นอันว่าคิดผิด เพราะเวลาอยู่ดีสบายนี่แหละเป็นเวลาเราจะต้องริเริ่มภาวนาให้ได้ให้ถึง กิเลสอะไรที่ยังไม่ออกจากจิตใจเราเราก็จะได้ละกิเลสอันนั้นให้ออกจากจิตใจของเราเรียกว่ากิเลสราคะ กิเลสโทสะกิเลสไม่พอใจเลิกทิ้งละทิ้งให้หมดกิเลสโมหะก็ให้เลิกทิ้งละทิ้งให้หมด คือปล่อยวางออกไปมันจะกลับมาใหม่อีกถ้าเราไม่ต้อนรับมันก็แค่นั้นน่ะมันก็ดับไปตามเรื่อง กิเลสจะอยู่ได้ก็คือว่าจิตเรานี่แหละยังหลงไหลไปอยู่ใต้อำนาจกิเลสราคะโทสะโมหะอยู่ เมื่อกิเลสเหล่านั้นผ่านมามันก็มาเกาะอยู่ในใจของเราเท่านั้นเอง ถ้าใจของเราไม่รับเอามามันอยู่ที่ไหนก็มันอยู่ที่นั่น เห็นว่ากิเลสเหล่านี้มันพาให้มาเกิดมาแก่มาเจ็บมาไข้มาตายวุ่นวายไม่มีที่จบที่สิ้น ใจของเราให้สงบระงับตั้งมั่นเย็นสบายเรียกว่าพุทธพุทโธอยู่ในใจของเราจริงๆแล้วก็ให้ตั้งอกตั้งใจไว้ว่าโดยเฉพาะคือว่าก่อนที่เราจะหลับจะนอนนั้น เราจะต้อง กราบพระไหว้พระทำวัดเช้าเย็นหรือว่าสวดมนต์พอสมควร แล้วก็นั่งขัดสมาธิบริกรรมพุทโธในใจเอาจนจิตใจสงบระงับเยือกเย็นสบาย เสียก่อนแล้วจึงค่อยหลับค่อยนอนอันนี้เป็นข้อวัดปฏิบัติอันดีเยี่ยมยอด คือเวลานั้นมันเป็นเวลาว่างว่างจากกิจกรรมการงานต่างๆเราจะไปติว่าการงานมีอยู่ไม่ได้ ธรรมดาคนเราเมื่อพระอาทิตย์ตกไปแล้วคนธรรมดาเขาก็จะ ไม่วุ่นวายอะไร เมื่อบริโภคอาหารแล้วก็เข้าที่ไหว้พระสวดมนต์ภาวนาของตน จนจิตใจเยือกเย็นสบายแล้วจึงค่อยหลับค่อยนอนอันนี้เป็นข้อวัดปฏิบัติของพระภิกษุสงฆ์ในทางพุทธศาสนา ส่วนพระภิกษุสงฆ์นั้นเมื่อถึงการเวลาเทศกาลเข้าพรรษาเช่นนี้ จะต้องรีบเร่งภาวนาอย่าได้มีความท้อแท้อ่อนแอในหัวใจ คนอื่นผู้อื่นเขาไม่ทำช่างเขาให้ตัวเราทำใจเราภาวนาใจเราทำเมื่อกายวาจาจิตของเราทำก็ย่อมได้รับความสงบเยือกเย็น แม้ญาติโยมไม่ว่ายังเด็กยังหนุ่มแก่ชราอย่างไรก็ตามให้พากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติภาวนาในใจนี้ ให้ได้ทุกๆคืนจนมีกำลังมีความสามารถอาจหาญ ตัดบ่วงห่วงอะไรกิเลสตัณหามานะทิฏฐิในตัวในใจของเราออกไปได้ เพราะว่ากิเลสกิเลสนี้ไม่ใช่ว่าละได้แต่พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าพระองค์เลิกได้ละได้ด้วยตนเองเรียกว่าเป็นผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง ส่วนสาวกเจ้าทั้งหลายนั้นต้องได้ยินได้ฟัง คำสอนพระพุทธเจ้า ถ้ายิ่งได้เห็นได้กราบได้ไหว้องค์ของท่าน ศรัทธาปสาทะความเชื่อความเลื่อมใสของคนผู้นั้นก็เรียกว่ามากเต็มที่ ทีนี้เราจะต้องทำให้เป็นข้อวัดปฏิบัติคือว่าทำไปทุกคืนทุกคืน แม้จะเจ็บไข้ได้ป่วยก็ตาม เราจะไม่ทอดทุระเราจะต้องภาวนาให้ได้ ไหว้พระให้ได้สวดมนต์ให้ได้ยังจิตใจให้สงบระงับ เป็นดวงหนึ่งดวงเดียวลงไปให้ได้ทุกๆคืนอันนี้เป็นกำลังเป็นความสามารถ ของผู้ปฏิบัตินั้นจะมีแต่ความเจริญงอกงามเรื่อยไป เพราะจิตใจไม่ประมาทนึกถึงความตายมองเห็นความตาย ว่ายังไงเสียหนีไม่พ้นเราจะหนีไปไหนหลบไปไหนไม่มีทางหลบหลีก หลบไปข้างไหนก็ไปไม่ได้เพราะเกิดมาแล้วเพราะเกิดมาแล้วความแก่ความชรามันหลบไม่ได้ ความเจ็บไข้ได้ป่วยก็หนีไม่พ้นแล้วความตายมันจะพ้นไปได้อย่างไร พ้นไปไม่ได้ ต้องรีบเร่งภาวนาทุกลมหายใจเข้าออกไม่ให้จิตใจคิดฟุ้งซ่านรำคาญไปที่อื่น เมื่อจิตใจเราไม่ไปที่ไหนนั่งที่ไหนใจก็ภาวนาในที่นั่งนั้นถ้าคืนไหนเวลาใด มันง่วงเหงาหานอนเราก็อย่าเพิ่นนั่งเดินจงกรมคือเปลี่ยนอิริยาบถไปมาเดินให้ใจผ่องใสเสียก่อน จึงนั่งสมาธิภาวนาถ้าใจง่วงเหงาหานอนแล้วมานั่งมันก็หลับไปเสียก่อน ฉะนั้นการที่รักษาจิตของตนไม่ให้หลับก่อนนี่แหละเป็นอุบายอันสำคัญยิ่ง แล้วก็ให้พากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาจริงๆเอาจิตใจดวงผู้รู้ภายในนั่นแหละมาจี้จุดหลงของใจเรา ความหลงของใจความหลงของคนมันก็ไม่ใช่อื่นไกลที่ไหน หลงในรูปหมายถึงรูปคนรูปสัตว์รูปวัตถุเข้าของรูปบ้านเรือนเคหสถานอันใดก็ตาม ถ้าจิตมันไปหลงมันก็ไปคล้องอยู่ในที่นั้นถ้าจิตไม่หลงมันก็วางเฉยได้ จิตใจก็เย็นสบายเป็นสุขไม่ทุกข์ร้อนประการใด เราทุกคนควรปฏิบัติบูชาภาวนาอย่างนี้ให้ได้ทุกคืนทุกคืนไม่มีใครที่จะไปช่วยเราดีได้ เท่ากับตัวเราเองตัวเราเองนั่นแหละจะลุกขึ้น ปฏิบัติบูชาภาวนาเลิกละกิเลสความโกรธโลภหลงให้หมดไปสิ้นไป ตราบใดยังไม่หมดเราก็จะไม่ถอยความเพียรเพียรพยายามไปทีละน้อยละน้อย ผลที่สุดก็ย่อมกำชัยชนะได้เพราะทำอยู่เสมอปฏิบัติอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน เหตุนั้นอย่าได้พากันประมาททุกวันให้ได้นั่งภาวนาทุกคืน บ้านเรือนของเราก็นั่งได้ ถ้ามันง่วงมากเราก็อย่าไปนั่งเดินจงกรมเสียก่อน ให้หายง่วงเสียก่อนจึงค่อย นั่ง อย่างนี้ก็ได้ผล เหตุนั้นการภาวนา อย่าเข้าใจว่ามันเป็นของยากคำคนที่มาคิดเห็นว่ายากนั้น คือไม่ว่ากิจกรรมการงานอะไรอย่างหยาบๆก็ดีถ้าเราไม่ทำไม่ประกอบมันยิ่งเป็นอุปสรรค แต่ถ้าเราตั้งใจทำจริงๆแล้ว มันมีทางออกภาวนาไปรวมจิตใจลงไป จนกระทั่งจิตใจมันเชื่อตามความเป็นจริงเชื่อต่อคุณพระพุทธเจ้าจริงๆเชื่อต่อคุณพระธรรมจริงๆเชื่อต่อคุณพระอริยสงฆ์สาวกจริงๆแล้ว บุคคลผู้นั้นก็มีทางที่จะ ได้บรรลุมรรคผลเห็นแจ้งปัจธรรมในธรรมในปัจจุบันชาตินี้ คือโดยเฉพาะเวลานี้ถ้าเราคิดปาตามภาษาของคนธรรมดา ก็มักจะเห็นว่าพระพุทธเจ้าก็นิพพานไปแล้วพระสงฆ์สาวกก็นิพพานไปแล้วเราจะมาประพฤติดีปฏิบัติชอบในเวลานี้ คงไม่ได้สำเร็จมรรคผล คิดไปอย่างนี้แล้วว่าคิดผิด อะไรอะไรทุกอย่างถ้าคนเราลงทำแล้วท่านมันต้องได้ไม่มากก็น้อย ทำแล้วเป็นอันว่าได้ถ้าไม่ทำเลิกล้มความเพียร ชอบสบายอยู่เฉยๆแต่เราอย่าเข้าใจว่าเราจะอยู่เฉยได้ ในเมื่อความเจ็บไข้ได้ป่วยปัจจุบันทันหันขึ้นมา จะเฉยอยู่ไม่ได้เป็นอันขาด เมื่อความเจ็บมาอุบายทำทำเราไม่ทันมันก็หลงแหละมันมันก็ยึดไปถือไปวุ่นวายไป ถ้าเรารู้เท่ารู้ทันปล่อยวางได้ทุกลมหายใจเข้าออกจิตใจก็เย็นสบายเป็นสุขไม่ทุกข์ร้อนประการใด ด้วยเตชานุภาพคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์หากช่วยบันดลบันดาลให้ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบประกอบในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล ฉะนั้นอุบายธรรมต่างๆที่กล่าวมานี้เมื่อว่าเราท่านทั้งหลาย พากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติ ได้หรือไม่ได้มันขึ้นอยู่กับบุญบารมีเก่าเราทำมามากหรือไม่บุญบารมีใหม่ใจปัจจุบันของเรามันตั้งมั่นหรือไม่ ในปัจจุบันนี้มันเป็นหลักสำคัญที่เราทุกคนทุกดวงใจจะประมาทไม่ได้ พระพุทธเจ้าพระองค์เตือนว่าผู้ไม่ประมาทย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญ ผู้ประมาทมัวเมาเป็นไปเพื่อความเสื่อม คือจิตใจมันเสื่อมจิตใจมันอ่อนแอท้อแท้ แม้สมัยพระพุทธเจ้ามีชีวิตชีวาอยู่เมื่อจิตใจคนเรามันหลงมันอ่อนแอท้อแท้ ก็เลยทำอะไรไม่ได้ เหตุนั้นแม้พระองค์ท่านจะดับขันธ์ไปแล้วก็ตาม พระธรรมพระวินัยสัตถุศาสนาคำสอนของพระองค์พระองค์ก็ไม่ได้เอาไปด้วย เอาไว้ให้มนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกนี่แหละเป็นแนวทางประพฤติปฏิบัติ เมื่อเราทุกๆคนเข้าใจแจ่มแจ้งในอุบายธรรมภาวนานี้ดีแล้ว ก็ให้นำไปประพฤติปฏิบัติก็คงได้รับความสุขความเจริญ เอวังก็มีด้วยประกาศนี สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีเทคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลัง